ย้อนไปแลบรรยากาศแหลกว่าสกิดนะครับโดยจังหวัดสงขลาก็รวมรับมัยยิตร่างของจุฬาราชมนตรีนะครับคนที่ 18 ของไทยลั่งถึงแก่เนจกรรมทำพิธีตามศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของแหลกว่านะครับเมื่อเวลาประมาณ 16:40 น.
ค่ะ
เครื่องบิน 430 ของกองทัพอากาศครับได้นำร่างของนายอาซิฟ พิทักษ์กุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทย
อืม
ถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 56 อำเภอคลองไอ้โค้งจังหวัดสงขลานะครับเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายมายึดนะครับรูปศพนะครับไปที่บ้านตามภูมิลำเนาก่อนที่จะนำไปประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลามนะครับโดยจุฬาราชมนตรีคนที่
ค่ะ
18 ได้ถึงแก่เนจกรรมไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์เมื่อช่วงเวลา 10:32 น.ของแหลกบ้านะครับซึ่งพิธีการเคลื่อนย้ายร่างก็เป็นไปอย่างสมเกียรติโดยมีนายสมนึกพรหมเขี้ยวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอรุณบุญชมประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีดร.วิสุทธิ์บินลาเตะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ส่วนราชการผู้นำศาสนาคณะเครือญาติและก็กำลังทหารกองบิน 56 รวมรับร่างของจุฬาราชมนตรีครับ
จากนั้นค่ะก็ได้มีการเคลื่อนย้ายร่างนะคะไปยังบ้านตามภูมิลำเนาค่ะในพื้นที่บ้านควนสันติหมู่ที่ 1ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยมีคณะเครือญาติผู้นำศาสนาประชาชนพี่น้องมุสลิมเทศาบเขาการถึงแก่อนิจกรรมนะคะเดินทางไปรวมไว้อาลัยจำนวนมากค่ะเพื่อแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวนะคะบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะพร้อมกันนี้ค่ะผู้ร่วมไว้อาลัยนะก็ยังระลึกถึงคุณงามความดีที่นายอาศิษย์พิทักษ์กุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 ค่ะที่ได้ทุ่มเทแรงกายทำหน้าที่ดูแลทุกสุขในการทำหน้าที่จุฬาราชมนตรีด้วยดีเสมอมาค่ะซึ่งไม่ใช่ดูแลเฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นนะแต่ว่ายังเอาใจใส่ต่อคนทางประเทศด้วยแม้กระทั่งว่าตอนที่ว่าท่านมีอาการป่วยก็ยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ครับ
วันนี้พอได้ทราบข่าวนะคะ ก็เบื้องต้นของตามหลักของศาสนา อิสลาม ก็จะได้กล่าวคำว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนซึ่งเป็นคำกล่าวซึ่งมีความหมายว่าแท้จริงท่านเป็นของ พระองค์อัลเลาะห์ท่านได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ ในโอกาสนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของท่านจุฬาเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากที่ผ่านมา ท่านจุฬานี้ได้ทุ่มเท ในการทำงานนะคะ ทั้งทุกด้านในเรื่องของความทุกข์สุข ไม่เฉพาะชาวไทยมุสลิมท่านก็ได้ดูแล ในคนไทยพี่น้องคนไทยในทุกๆที่ที่ท่านสามารถที่จะ ช่วยเหลือและดูแลและเยี่ยมเยียนในทุกโอกาสเมื่อท่านมีนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ที่รู้มาก็คือชอบ ที่ท่านจุฬาเนี่ยเป็นคนรักในการอ่านหนังสือ ชอบมากเป็นต้นแบบได้เป็นอย่างดีในเรื่องของรักการอ่านนะคะโดยเฉพาะให้กับเยาวชน รุ่นหลังๆในเรื่องของรักการอ่านค่ะ
ก็เสียใจมากครับเสียใจมากครับเพราะท่านเนี่ยเป็นคนดีมากนะเพราะว่าสามารถแกมี นิสัยอะไรของแกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยกับญาติพี่น้องแกเข้าได้หมดนะไม่ว่า คนระดับไหนแกเข้าได้หมด ก็ดีครับดีมากครับแกทำงานตั้งแต่ ท่านเคยเป็นประธาน จังหวัดมานะแล้วก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง จุฬาราชมนตรีนะก็ เป็นคนที่ คนยอมรับนะ เป็นคนที่ทุกคนยอมรับครับ แก นิสัยของแกนะคนเริ่มรู้จักแกตั้งแต่นานๆมานะตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นจุฬาราชมนตรีนะ ตั้งแต่เป็นประธานจังหวัด ก่อนหน้านั้นก็คนรู้จัก คนนับถือแกมากครับ